ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นจันผาครับเพิ่นเกิดเองโดยธรรมชาติอยู่บนภูเขาเนาะครับ ถือว่ามีความใหญ่โตแล้วก็ แผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลครับ คงมีอายุหลายปีแล้วครับ จนสามารถเกิดแก่นเป็นสีแดงแล้วครับสำหรับต้นนี้ครับ แต่ว่าผมก็ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ล่าถ่ายเนาะครับสำหรับแก่นของเพิ่น ครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งสามต้นครับ อยู่ในคลิปเดียวกันเนาะครับ ก็ถือว่ามีความใหญ่โตบ่แพ้กันละครับสำหรับต้นของเพิ่นเนาะครับนี่ก็คือต้นที่สองครับ ครับสำหรับต้นจันผาเนาะครับก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งครับ ที่คนนิยมมักนำไปปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับ ถือว่ามีความมงคลมีความสวยงามครับ เสริมบารมีตัวเองเนาะครับปลูกไว้ตามบ้านตามเฮือน เวลา ต้นจันผาเพิ่นออกดอกก็มีความเชื่อกันล่ะครับ ว่าสิบันดาลโชคบันดาลลาภให้เฮาสมหวัง ดังใจปรารถนาครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นเป็นมงคลสูงสุดแล้วครับ เวลาเพิ่นออกดอกเนาะครับ สามารถบันดาลโชคบันดาลลาภให้เฮาครับ นั่นก็คือความเชื่อล่ะครับ ครับนี่ก็คือส่วนรากของเพิ่นล่ะครับต้นที่สามเนาะครับเพิ่นเกิดอยู่บนก้อนหินก็ถือว่ามีความใหญ่โตบ่แพ้กันครับ ส่วนรากของเพิ่นก็สิยั่งลงมาหาพื้นดินครับ ครับนี่ก็คือลักษณะเนาะครับ ก็ถือว่ามีความใหญ่โตครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ